สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Carnatomy ช่วงโสภิรัชญาพามู ก่อนขับรถออกจากบ้าน คุณเคยได้ยินเสียงแบบนี้ไหมคะ หากนี่หมายถึงการร้องเตือนเป็นลางอะไรสักอย่างให้แก่คุณได้คิด ก่อนออกเดินทางแล้วก็ คุณล่ะจะเชื่อหรือไม่ โสภิรัชญาพามูค่ะ ไม่ว่ายวดยานพาหนะจะพัฒนาไปไกลแค่ไหน ความเชื่อก็ยังคงเป็นเรื่องไม่ไกลตัว ที่อยู่คู่กับสังคมไทยมาช้านาน โดยเฉพาะการดูฤกษ์ยามดีร้ายก่อนออกเดินทาง ก็เป็นอีกความเชื่อหนึ่งที่น่าสนใจ โสภิรัชญาพามู EP นี้จึงจะขอนำเสนอเรื่องราวความเชื่อเกี่ยวกับลางบอกเหตุที่มาเตือนในรูปแบบของเสียง ซึ่งมักเกิดขึ้นในขณะที่มีเหตุกำลังออกจากบ้านมาฝากกันค่ะ และเสียงที่ว่านี้ก็คือ จิ้งจกทัก คนจาม ตามความเชื่อโบราณกล่าวว่า เมื่อใดที่จิ้งจกร้องทัก และมีคนจามในขณะนั้นพอดี เชื่อว่าเป็นลางบอกเหตุ ซึ่งมีทั้งลางดีและลางไม่ดี โดยตำราเก่าเฉลิมศรีได้ประพันธ์ถึงเรื่องจิ้งจกทักคนจาม ก่อนจะเดินทางออกจากบ้านไว้ว่า สิทธิการิยะจะขอกล่าวตำรับเก่าเฉลิมศรีโดยศาสตร์พระคัมภีร์จิ้งจกทักและคนจาม อยู่ข้างหน้าเร่งเร็วไป จะมีชัยอย่าได้ขาม จิ้งจกทักและคนจาม อยู่เบื้องหลังอย่าลีลา แม้ไปจะได้ทุกข์ศัตรูพบจะอิจฉา ใครบ่ฟังซึ่งวาจา นุศาสตร์สอนจะโศกใจ จิ้งจกจามอยู่เบื้องซ้าย ผู้ใดไปจะมีชัย ศพสับพระโพไคจะนบน้อมประนอมมา คนจามและจิ้งจกมาจกจามอยู่เบื้องขวา ผู้ใดใครลีลา ผู้นั้นแท้จะทุกทน คนจามและจิ้งจกอยู่เบื้องบนอย่าเดินหน แม้ไปจะเสียคนจะขาดคอด้วยคนพาล จิ้งจกไต่ขึ้นเท้าจะดำเนินธุรสถาน จะเรืองชัยโยชาญ สิทธิศรีสวัสดี เป็นอย่างไรกันบ้างกับโสภิรัชญาพามูใน EP นี้ แล้วคุณผู้ชมล่ะคะ เคยพบเจอเหตุการณ์ลางบอกเหตุจิ้งจกทักคนจามหรือไม่ หรือเคยพบเจอลางบอกเหตุในรูปแบบอื่นๆ ก่อนที่จะมีเหตุเกิดขึ้นหรือไม่คะ หากเคยพบเจอประสบการณ์เหล่านี้สามารถแบ่งปันให้กับเราได้นะคะ และอย่าลืมทุกครั้งที่นั่งอยู่หลังพวงมาลัย จะต้องมีสติและความไม่ประมาท จะช่วยลดอุบัติเหตุได้ดียิ่งขึ้นนะคะ และไว้พบกันใหม่ทุกวันอังคาร 1 ทุ่มทาง Facebook Auto Info อย่าลืมกดไลค์และแชร์คลิปนี้ให้กับคนที่มีความเชื่อแบบเดียวกับคุณ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ